สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับหนุ่มรูปงามนามเพราะอีกคนหนึ่งนะครับเขาคือใครอ้าวแนะนำตัวเองหน่อยครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ใกล้ๆ
ผมชื่ออรรถชัยโชติกลางนะครับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนโนนสูงศรีธานีจังหวัดนครราชสีมาครับผม
พูดภาษาโคราชเป็นไหม
เป็นครับ
เกิดมาก็พูดเลยไหม
ยังเราครับเกิดมารอด3 ขวบ 4 ขวบยังพูดได้
ครับ ได้ข่าวมีผลงานดี ช่วงนี้ เกี่ยวกับ นักกลอนนะครับได้ข่าวเป็นสมาชิกของชมรมนักกลอนด้วย
เป็นสมาชิกของสมาคมนักกลอนแห่งประเทศไทย
อยู่ที่ไหนเอ่ย
อยู่ที่วัดเทพธิดาราม
จังหวัด
กรุงเทพมหานคร
เทพธิดาราม เราเป็นสมาคมเราเป็นสมาชิกใช่ไหม
เป็นสมาชิกสมาคม
มีเยอะไหม มีสมาชิก
ก็มีทั่วประเทศแต่ละภาคก็เยอะอยู่ครับประมาณหลายร้อย
จะถามนิดนึงเอ๊ะทั้งสมาคมมีเป็นร้อย
หลายเยอะเยอะครับ
นี่เคยไปประชุมบ่อยๆไหมเคยประชุม
ผมไปทุกปีครับ3 ปีแล้ว
อ๋อปีละหนใช่ไหม
ปีละหนครับประชุม
คุณสมบัติเป็นแบบไหนบ้าง
ก็ เป็นคนใจรักจะเขียนกลอนก็ได้หรือจะเป็นคนชอบอ่านกลอนก็ได้แล้วก็ชอบศึกษาให้สำคัญชอบศึกษากลอน
ชอบอะไรนะ ศึกษากลอน
เพราะเข้าไปแล้วเนี่ยจะมีผู้รู้มากมายอาทิเช่นอาจารย์นวรัตน์พงษ์ไพบูลย์ ครับอาจารย์สมศักดิ์ศรีเอี่ยมกูลผู้ที่มีชื่อเสียงต่างๆนานา นะครับ
จำเป็นสมมติครูเนี่ย ท่องอะไรไม่ได้สัมผัส อะไร ควรจะเข้าไปชมรมไหม
ก็เข้าไปได้ครับเพราะว่า ตอนแรกผมก็ไม่รู้อะไรมากหรอกเพียงแค่ผมอยากหนึ่งอยากศึกษาสองใจรัก ก็ผมก็เข้าไปก็ได้ศึกษาอาจารย์ได้ตอนแรกเลยได้รับคำแนะนำจากอาจารย์รองศาสตราจารย์ดรสมเกียรติลังมณี แล้วท่านก็ช่วยแนะนำอาจารย์สมศักดิ์ศรีเอี่ยมกูลแบบนี้คนที่มีชื่อเสียงในแวดวงของวรรณกรรมในแวดวงของบทกวีกวีนิพนธ์
อ่ะ ก็มีการประกวดกลอนบ่อยๆนะ
มีครับประกวดกลอน มีแล้ว
กลอนพูดกลอนหรือกลอน
การประกวดกลอน กลอนครับ
กลอนใช่กลอนประตูไหม
กลอนเฉยๆลอลิงตัวเดียวครับกลอน
ไม่ใช่กลอนลอน
ไม่ใช่
ไม่ใช่เล่นคำแบบนี้ใช่ไหม
ไม่ครับเป็นลอลิงตัวเดียว
แบบนี้น่า <laughs> แบบนี้พูดเล่นนะเดี๋ยวน่าตบปาก <laughs> อันนี้แบบเฮฮาปาร์ตี้ไม่ซีเรียสอ่ะได้ข่าวไป
ครับผม
มีผลงานแข่งขัน มาด้วยใช่ไหม
ครับผม
ของสมาคมเขาประกวดบ่อยไหมประกวดบ่อยไหม
สมาคมนี่เขาจะประกวด
ต้องอักขระชัดๆหน่อย <laughs> 2 ครั้งต่อ1
สองครั้งต่อ1 ปี
ปี
ครั้งแรกเนี่ยเป็นประกวดรวมทั้งประเทศ คือ
กลอนอย่างเดียวหรือเป็นโครงร่ายกาบ
กลอนอย่างเดียว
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 เช่นกลอนอะไร
กลอนสุภาพ
กลอนสุภาพโอ้ยเจ็บฟัน
กลอนครับกลอนสุภาพ
กลอนสุภาพ
กลอนสักวา
กลอนสักวา
กลอนดอกสร้อย
กลอนดอกสร้อย
สามประเภทนี้
แค่นี้
เขานิยมประกวดสามเพราะว่ากลอนสามประเภทนี้เป็นประเภทที่ไม่ง่ายเกินไปและไม่ยากเกินไปถ้าเป็นโคลงฉันกาบนี้จะยากขึ้น
อืม
กาบเนี่ยจะง่าย
อืม
แต่โคลงฉัน ยาก
อืม
ครับผมกลอนนี่ง่ายเพราะฉะนั้นเขาเลยใช้กลอนสามประเภทสามประเภทเนี่ยในการจัดประกวดแข่งขันเช่น กลอนสักวา2บทเวลา8นาทีจับหัวข้อขึ้นมาต้องแต่งให้ได้2บทภายใน8 นาที
อันนี้แข่งขันสด
แข่งขันสดเขาเรียกว่าประชันกลอนสด
อ๋อ อ๋อมีด้วยใช่ไหม
มีครับปกติก็เป็นแบบนี้แหละ
น่าสนใจแต่ของเราที่ไปประกวดมาล่าสุดก็
ครับผม อันนี้เป็นเนื่องจากสถานการณ์โควิด
โควิดด้วย
ใช่ก็เลยต้อง
เขาจึงปรับเปลี่ยน
ปรับจากประกวดกลอนสดกลายเป็นกลอนแห้ง
ปรับ เปลี่ยนโอ้ย ตัวรอปรับเปลี่ยน
ปรับเปลี่ยน
อ่า แล้วเขาทำแบบไหนปีนี้
ปีนี้คือให้ส่งผลงานกำหนดวันไว้แล้วก็ส่งผลงานประกวด
อืม
ครับผมส่งไปทาง โซเชียลส่งไปทาง
มีกี่ประเภทนะ
มี3ประเภทครับ
สามประเภท
กลอนดอกสร้อย
สร้อย
กลอนสักวา
ปวา
กลอนสุภาพ
สุภาพอย่างละกี่บทกี่บาทกี่บรรทัด
ครับผม อย่างละ2บท
อย่างละสองบท
1บทมี4บรรทัด
หนึ่งบททุกอย่างเหมือนกันเลยใช่ไหม
เหมือนกันครับเหมือนกัน
หนึ่งบทมีสี่บรรทัด
เพราะว่ากลอน
แต่ก็ต้องแปดบรรทัด
ครับผมกลอนสักวากลอนดอกสร้อยกลอนสุภาพจะอยู่ในประเภทเดียวกันเพียงแค่กลอนสักวาจะมีคำว่าสักวาเช่นสักวาวานอื่นมีหมื่นแสน
อ๋อเออเคยยินเหรอ
สักวาเป็นสักวาถ้ากลอนสักวาจะมีคำว่าสักวาขึ้นต้นแล้วก็จะลงท้ายด้วยคำว่าเอ่ยถ้าดอกสร้อยก็จะ
อ๋อ
คำที่สองจะเป็นคำว่าเอ๋ยเช่นวังเอ๋ยวังเวงไก่เอ๋ยไก่แจ้ ค่ำเอ๋ยค่ำคืนแบบนี้
อืม อืม อันนี้ก่อนอะไรนะ
ครับผม อันนี้กลอนดอกสร้อย
ก่อนออกซอยขึ้นต้นอะไรนะอีกที
กลอนดอกสร้อย
เอ๋ย
คำที่สองวรรคแรกจะ
เอ๋ยหรือเอ๋ย
ขึ้นเอ๋ยครับเอ๋ย
ดอกเอ๋ย
ดอกเอ๋ยดอกไม้ดอกเอ๋ยดอกสร้อยก็ได้
ดอก ดอกสร้อยดอกเอ๋ยดอกไม้ ลงท้ายด้วย
ลงท้ายด้วยคำว่าเอ๋ย
ฉันรักเธอเอ๋ยดอกนี้สวยเอ๋ยอะไรเงี้ยใช่ไหม
ได้อันนี้สามคำ
ประมาณเนี้ย
สุดท้าย
แล้วกลอนอีกกลอน อีกกลอนนึง
กลอนสักวา
มีกลอนสักวากลอนดอกสร้อยกลอนนี้
แล้วก็สุภาพ
กลอนสุอ๋อ
กลอนสุภาพนี่ทั่วไปเลย
ทั่วไปที่เราเห็นทั่วไป
ครับผม8คำ8คำ
สุภาพก็คือมักขับเสภา
ครับผม
เพื่อนกลอนสุภาพขับเสภาได้ไหมไอ้กลอนดอกสร้อยขับเสภาได้ไหมเคยเห็นไหม
กลอนดอกสร้อยขับเสภามันไม่ตรงรูปแบบกลอนเสภาเขาจะกลอนเสภาอีกแบบหนึ่ง
อ่า อืม
โจรลงกลางชานลานดอกไม้เห็นไหมมันก็จะบางมันจะอาศัยจังหวะเป็นสำคัญถ้ากลอนขับเสภาแต่ถ้ากลอนสุภาพกลอนสุภาพก็ขับได้จริงๆอ่ะแต่ว่ามันไม่ลงจังหวะลงล็อกมันไม่สวย
กลอนเอามาดูกลอนสุภาพกลอนแรก ลองเอากลอนสุภาพไปขับเสภาเลย
กลอนสุภาพขับเสภา
อันนี้ไม่ได้เตรียมเลยนะครับสดๆ
กลอนสุภาพขับเสภาเอากลอนของใครดีกลอนของสุนทรภู่ก็ได้
สุนทรภู่ครับ อยากฟังน้ำเสียง มือออกมือออกบังปากไม่เห็น <laughs> มือออกบังปาก ไกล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 โคตรปากมา
จะกล่าวถึงเงือกน้อยกลอย สวัสด ซึ่งรองบาทพระอภัยเมื่อไกล สถาน อยู่วนวังลังโกแก้วพิสดาร ประมาณการ10 เดือน ไม่เคลื่อน คลายแบบเนี้ยถ้าเอากลอนสุภาพมาขับมันจะลง
ชอบฟังฟังแล้วอิ่มฟังแล้วมีความสุขฟัง
3 2 3เห็นไหม แต่ถ้าเป็นกลอนเสภาโดยตรงเช่นเสภาขุนช้างขุนแผนเนี่ย
เดี๋ยวกลอนสุภาพเสภาต่างกันเนี่ย
ต่างนะครับ
เอ้า นึกว่าใช้อันเดียวกันได้
มันคล้ายแต่มันต่าง
คือ
คือ
ตอบได้ไหมนี่ไม่รู้จริงๆ
กลอนสุภาพมันเป็น มันลงจังหวะของมันคือ3 2 3หรือ3 3 3ยศและลาภหาไปไม่ได้แน่
อืม
เห็นไหมยศและลาภ3หาไปไม่ได้แน่มันจะลงแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยทีนี้ กลอนเสภา
แต่ให้สว่างหน่อยนะมืดมืดแต่สว่าง
กลอนเสภามันจะลงตามจังหวะเขาจะเอาจังหวะคือเขาตั้งใจจะแต่งเป็นเสภาเขาจะเอาจังหวะเข้าควบคุมเช่น โจรรงกลางชานรานดอก
โคตรปากโคตรปาก
ไม้ ของขุนช้างปลูกไว้อยู่ดาด เดินโรยรถเกสรเมื่อคนคืน ชื่นชื่นลมชายสบายใจเห็นไหม โจรลงโจรลงกลางชานรานดอกไม้7 คำมันจะใช่จังหวะโจรลงคือกระโดดลงโจรลง
ไม่ใช่กระโจนลง
กระโจนลงนั่นแหละแต่ว่าเขาตัดคำว่ากระออกมันเกะกะในการขับเสภา
ตัดคำ มีคำเกะกะเนี่ยโอเค
โจรลงกลางชานลานดอกไม้แบบนี้มันจะได้จังหวะ
เยี่ยมเลยครับอ่ะเมื่อกี้ประเภทกรเสภาหรือขับเสภากรแปดกรสุภาพกลุ่มหนึ่งอ่ะต่อไปกร
ครับผม
อะไรกรดอกสร้อยอ่ะหาดอกสร้อยที่เรา
กลอนดอกสร้อย
ไปประกวดหรือว่าที่แต่งประกวด มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราได้ที่เท่าไหร่ไปแข่งระดับภาคปีนี้ภาคอีสาน
ได้ที่3ครับของภาคอีสานปีนี้
ได้ที่สามของ อีสาน
ครับ
เขาส่งเยอะไหมทราบไหม
ก็น่าจะเยอะอยู่เพราะว่าเฉพาะที่ 21 จังหวัดของภาคอีสานครับผม
พอส่งทางเน็ตใช่ไหม 21 จังหวัดเลย แล้ว20จังหวัด21นะ
21
เหรอ ไม่รู้
ลืมนับโคราชนะ
<laughs> ลืมนับ บึงกาฬเกิดใหม่เนาะ
ครับผม
ตอนนี้ก็แข่งไประดับมัธยมไหม
มัธยมศึกษาตอนปลาย
ของเราส่งทั้งสามประเภทเลยประเภทละสองบท
ครับผม ครับผม
อากรดอกสร้อยที่เราแต่งอ่ะเราลองอ่านเป็นแบบกลอนดอกสร้อยให้ฟังด้วย
กลอนดอกสร้อยใช่ไหมครับ
อยากฟังเลยได้ที่สามเยี่ยมเลยของภาคอีสาน
กลอนดอกสร้อย มัน มันจะคล้ายๆกลอนแปดแต่ว่าคำในวรรคแรกมันจะต่างมันจะมีบังคับเนาะ
อืม
อ้าวอย่างของผมแต่งประกวดเนาะผมแต่งไว้ว่า นักเอ๋ยนักเรียน มุ่งมั่นเพียรบากบั่นหมั่นศึกษา
อืม
ล้วนรอบรู้หน้าที่มีจรรยาศีลธรรมนำพาคุณค่าตนใช้ปัญญาช่วยเหลือเกื้อกูลชาติธำรงศาสตร์กษัตริย์พิพัฒน์ผลสร้างประโยชน์เรืองรองต่อผองชนให้บันดลชาติไทยนี้มีสุขเอ่ย อันนี้เป็น กลอนดอกสร้อยเห็นไหมจะสังเกตคำวรรคแรกว่านักเอ๋ยนักเรียน
นักเอ๋ยนักเรียนลงท้ายด้วยเอ๋ยแล้ว
ครับ
เราใช้เป็นขับ เสภาหรือใช้เป็นเอื้อนทำนองได้ไหม
ยากครับแต่ว่า
ดอกเอ๋ยดอกสร้อยอะไรเงี้ยได้ไหม <laughs> เขาเคยไหม
เขา
<laughs> อ่ะมันมีอะไรนะลองประโยคแรกเอา
อ้าวผมจะอ่านให้ฟังนะ
ลองอ่านนะเอา
นักเอ๋ยนักเรียน มุ่งมั่นเพียรบากบั่น มันศึกษา ล้วนรอบรู้หน้าที่มีจรรยา ศีลธรรมนำพาคุณค่าตน ใช้ปัญญาช่วยเหลือเกื้อกูลชาติ ธำรงศาสตร์สวัสดิ์พิพัฒน์ผล สร้างประโยชน์เรื่องรองต่อพ้องชน ให้บันดลชาติไทยนี้มีสุขเอ่ยมันก็จะเหมือนกับกลอนสุภาพเนี่ยเวลาอ่าน
ใช่ไหมแต่ส่วนมากดอกสร้อยก็จะอ่านธรรมดาเนาะ
ครับ ครับผม
แมวสมัยเด็กๆเรียนใครอายุ50-60ไปแม่เคยได้ฟังไหมแมวเอ้ยแมวเมียวรูปร่างประเปรียวเป็นนักนะเคยไดีไหม
ครับ เคยครับ เคยครับ
เดี๋ยวนี้เขาก็เอามาใส่
ก็ยังอยู่ในตำราเรียนของประถมอยู่เนี่ย
ปัจจุบัน ยังอยู่ใช่ไหมโอ้
ครับผมกาเอ้ยกาดำ
คือ มันหายไปช่วงหนึ่งเขากลับมาใหม่
ครับผม
เรื่องอะไร แมวมีอะไรแมวแมวเอ้ยแมวเมียว
กาเอ๋ยกาดำ
มีกาเอ๋ยก็ดัง
รู้จำรู้จักมาคุ้นได้เหยื่อเพื่อ แผ่เผื่อเจือจุน
โอเค
ผมก็ลืมเหมือนกันผมก็ลืมเหมือนกันนานแล้ว
ลืมแล้ว นี่การดอกสร้อยต่อไปก่อน
ต่อไปกลอนสักวา
สักกวาต้องขึ้นด้วยสักกวา
ครับผม
ลงท้ายด้วยสักกวา
ลงท้ายด้วยคำว่าเอ่ย
เอาเอยเหรอขึ้นต้นสักกวาลงท้ายด้วยเอย
ครับผม
ของเราแต่งอะไรบ้าง
เป็นหัวข้อสักวาผู้ใหญ่ในวันก่อนนะครับ
เดี๋ยวสมัยเคยเรียนบทเรียนที่เราเคยเรียนไหมสักกวาเลย
สักวาหวานอื่นมีหมื่น
สักกวา สักกวาเคยได้ยินไหมเคยเรียนไหม
เคยได้ยินเคยเรียน
เออ นี่ครูเรียนอยู่
ครับผม
สักกวาหวานอื่นมีหมื่นแสนไม่เหมือนแมนพจมานที่หวานหอมอะไรประมาณนี้
ครับผม
อันนี้เราก็เทียบเคียงจากต้นฉบับหาสัมผัสใช่ไหม
ครับผม เขามีสัมผัสออกมาอยู่แล้วครับ
ครับ สัมผัสอยู่แล้ว
เขาครับมันเป็นลักษณะฉันทลักษณ์สัมผัสเขาจะบรรจุไว้หมดเลย
อืม อ่ะลอง ชื่ออะไร
ของผมสักวาผู้ใหญ่ในวันก่อน
ชื่อสักวาผู้ใหญ่ในวันก่อน
ครับผม
ทำไมถึงตั้งชื่อนี้
เขากำหนดหัวข้อมาแบบนี้
อ๋อเหรอ
ครับผมเขากำหนดมาหมดนะครับหัวข้อ
ผู้ใหญ่ในวันนี้
ผู้ใหญ่ในวันก่อน
แสดงว่าเป็นคนเฒ่า
ครับ คือแล้วแต่เราจะตีความเขาเขียนมาแค่ผู้ใหญ่ในวันก่อนแต่สำหรับผมตีความว่า
ผู้คนเฒ่า
ผู้ใหญ่เนี่ยอย่างครูเป็นผู้ใหญ่ในวันก่อนก็คือหมายถึงว่า
ไม้ใกล้ฝั่ง ใกล้ตายอะไรเงี้ย
ประสบการณ์ครูมาเยอะแล้วสำหรับผมที่ตีความ
อ๋อจะพูดตรงนั้นอันนี้พูดแบบเอาใจนะ
ครับผมประสบการณ์
พูด <laughs> แบบเอาใจเฮ้ยมันใกล้ตายแล้วเว้ยอะไรเงี้ยโอเคอ่ะ
ครับ ประสบการณ์มาเยอะแล้วเราก็ใช้ประสบการณ์ที่เรียนรู้เอาผมจะ
<laughs> โอเค
สักวาผู้ใหญ่ในวันก่อนนะครับสักวาผู้ใหญ่ในวันก่อนผ่านการร้อนการหนาว หลายคราวฝนผ่านดีร้ายเศร้าทุกข์มีสุขปนดำรงตนผ่านผันวันเวลาเราลูกหลานทุกวันนี้เกิดทีหลังต้องหมั่นฟังคำสอนเพียรศึกษา ในเรื่องราวประสบการณ์ที่ผ่านมาจะนำพาเราให้พ้นภัยเอ่ย
อันนี้กี่บท
อันนี้สองบท
สองบทคือแปดวรรค
8 วรรค ครับผม
ใช่ไหม
ใช่ครับ
กลอนสุภาพเราใช้อะไร
กลอนสุภาพ กลอนสุภาพเขาให้หัวข้อมาว่าเหลียวหลังแลหน้า
ว่า เลี้ยวหนังในหน้าหมายความว่ายังไงเราตีความ
ผมก็ตีความว่า เหลียวหลังแลหน้าของผมคือผมตีความว่า ดูประสบการณ์ข้างหลังเคยผิดพลาดอะไรข้างหน้าเราจะไม่ทำอีก
นี
ผมตีความแบบนี้
่ ต้องตีความแล้วถึงจะมาเขียนกลอนถูกไหม
ครับผมมันต้องตีความให้แตกก่อน
เดี๋ยวหลังแลหน้า
ครับผม
ถ้าธรรมดาก็ชะโงกหลังแล้วมองข้างหน้านี่ขับตรงๆ
ครับ
อันนี้เป็น
ความหมายโดยใน
อ๋อ
ครับผมแต่งไว้แบบนี้ครับเหลียวหลังแลหน้า เหลียวหลังแลหนทาง เหลียวแลมองหนทางเดินข้างหลัง อาจเคยพลั้งพลาดผิดคิดแก้ไข รู้เท่าทันดีร้ายเมื่อสายไป ทบทวนให้จะมิทำผิดซ้ำรอย แลมองดูหนทางเดินข้างหน้าใช้ศรัทธาเสริมก่อไม่ท้อถอย อนาคตงดงามยังรอคอยทีละเล็กทีละน้อยค่อยก้าวไป ครับผม
ไม่ลงท้ายด้วย
อันนี้เป็นกลอนสุภาพธรรมดาครับ
อ๋อไม่มีเอ่ยไม่มีเอ่ย
ไม่มีไม่ต้องลงก็ได้แต่ว่าส่วนใหญ่คำว่าเอ่ยถ้ามาลงในกลอนสุภาพเดี๋ยวส่วนใหญ่จะโดนหักคะแนนเพราะมันไม่มีความหมาย
อ๋อลงอันนี้ต้องได้ความหมายทุกคำจะสวยนะใช่ไหม
ครับถ้าได้ความหมายทุกคำจะสวยมาก
เอาลองเอาอันนี้ไปขึ้นขับเสภาได้ ก็ประเภทเดียวกันเนี่ย
ประเภทเดียวกันแต่
ลอง
ผมแต่งไม่สวยผมมันขับไม่ได้มันขับไม่ได้โอ้อย่าเลยอย่าเลยอย่าเลย
เดี๋ยวครูช่วยเดี๋ยวครูช่วย เดี๋ยวครูช่วย ลอง บทหนึ่งเอ้แค่สองบรรทัด
เหลียวแลมองหนทาง เดินข้าง หลัง
เอาเพราะนะเพราะ
อาจเคยพลั้งพลาดผิด คิดแก้ไข
เพราะมาก
รู้เท่าทันดีร้ายเมื่อสายไป ทบทวนให้จะมีธรรมพิสามาโรยเนี่ยมันจะสวยอาจารย์อะไรที่เสียไปนะอาจารย์ยยศพะโลนะ
ชินกรการาช
อาจารย์ชินกรไกรลาศบอกไว้ว่า ถ้าแต่ง เสภาเนี่ย ถ้าคนแต่งไม่เพราะเนี่ยอย่าไปขับ เพราะว่ามันเสียทั้งคนเสียคน
อ๋อต้องแต่งให้เพราะก่อนถึงจะไปขับใช่ไหม
ใช่ ใช่มันเสียตัวคนขับ
เสียตัวอะไรนะเสียตัว
มันเสียชื่
อ๋อเสียชื่อมีการเสียตัว <laughs> โอเคครับวันนี้ก็ได้ประโยชน์มากถามนิดนึง
อคนขับ เสียชื่อคนขับ
ประโยชน์ของกลอนเนี่ย มันช่วยอะไรได้บ้าง
กลอนช่วยให้จิตใจมันบันเทิง
อ๋อมันเป็น
วรรณกรรมวรรณคดี บทกลอนบทกวีต่างๆเหล่านี้มันเป็นวรรณกรรมมัน เขาเปรียบว่ามันเป็น เหมือนกับอาภรณ์
เสื้อผ้า
เสื้อผ้าคอยประดับประดาวงการภาษาไทย
ที่พูดให้ฟังเวลาพูดกับนักกลอนต้องแปลไทยเป็นไทย <laughs> จะคือ
แปลไทยเป็นไทย
จะคิดเป็นคำ ในภาษากลอนเรื่อยเคยคิดไหมเคยสงสัยตัวเองไหม
ก็
อาภรณ์ถ้าฟังหนึ่งเครื่องอุปโภคอะไรเงี้ยอ่ะแทนที่จะเครื่องใช้อะไรเงี้ยเคยพูดบ่อยๆแล้วทำไมตัวเองแบบ อยู่ในตัวหนังสือประเภทบทคำประพันธ์ตลอดเวลาไหม
มันเป็นความเคยชินเนี่ยอย่างผมกำลังเขียนกลอนบทหนึ่งเนี่ย
<laughs>
แต่ผมเขียนไม่จบสักทีเนี่ยผมเขียนกลอนบทนี้ไว้นะ
เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย
เดี๋ยวนะ
ได้เรื่องหรือเปล่าไม่รู้
นี่ผมเขียนไว้หนึ่งบท
<laughs> อ้าวว่ะ
ผมเขียนว่าเราเดินทางไปไหนยังไม่รู้
อืม
และต่อสู้เพื่ออะไรมองไม่เห็น
อืม
กี่หยาดเหงื่อน้ำตาตกกระเซ็นรวมกันเป็นคำถามท่ามกลางใจ ผมยังไม่ได้แต่งต่อผมแต่งไว้บทนึงเนี่ยอันนี้มันผมนึกได้ออกมาปุ๊บมันก็มา
อืม
อันนี้คืออยู่ดีๆมันอยากแต่งปุ๊บมันจะพอมันนึกปุ๊บมันก็จะมาคือเรามันอยู่ในวงการภาษาเนาะเราก็จะได้ความเคยชินอย่างครูไปอบรมอังกฤษมาก็จะ good morning morning หมดวันก็ได้
อืม
คือมันเคยชินบางคนอย่างครูภาษาอังกฤษเนี่ยไปไหนก็ what what ถามเลย ถามว่าอะไรทำไมไม่ถามภาษาอังกฤษแบบนี้
ใครๆมันติดปาก
มันติดปากมันเคยชิน
มันคุ้นเคยชิน
อีกอย่างสมมุติเรามองเห็นต้นไม้
อืม
พฤกษาเราก็ได้คำกลแล้ว พฤกษาเป็นคำไวยพจน์ของต้นไม้ มันต้นไม้พงไพรพนาดอนอะไรแบบนี้ ครับ
อ่ะวันนี้ก็ได้ความรู้อ่ะถามนิดนึงว่า เอ่อ ประโยชน์นะทำให้กล่อมเกลาจิตใจสบายจิตสบายใจ
มันบันเทิง
ทำให้เราเป็นคนก้าวร้าวไหม หรือมันจะเบรกอารมณ์เราให้ดีขึ้น
มัน บทกวีมันก็แยก อย่างรถของวรรณคดีเนาะสาวรจนีนารีปราโมทพิโรธวาทังสารปังควิสัยสาว
แปลว่าอะไร <laughs> เก่งจังเว้ย
อย่างบางบทมันเป็นพิโรธวาทัง พิโรธวาทังคือให้อารมณ์เกี้ยวกาด
อืมเก่งกาจ
สมัยก่อนสุนทรภู่แต่งเนี่ย สุนทรภู่ก็แต่งว่าเป็นการแสดงละครของพระอภัยมณีเนาะนางผีเสื้อพิโรธ
อืม อืม
ถึงโกรธทะโลดเล่นอะไรแบบนี้มันก็ให้อารมณ์แต่ว่าสมัยนี้มันเป็นกวีร่วมสมัย
อืม
อาจารย์
นวรัตน์
อาจารย์สุจิตวงศ์เทศเขียนไว้แบบนี้ อันนี้เป็นบทเกี่ยวกับ 14 ตุลาสมัยแต่ก่อน กูเป็นนักศึกษาวาสนาสูงส่งสโมสรค่ำนี้กูจะย่ำไปงานบอลเสพเสน่ห์เกสรสุมาลีนี่ก็ไปแปลความหมายอีกเยอะแยะ อาจารย์อังคารกัลยาณพงศ์ก็แต่งไว้ควักทะเลเทใส่จานรับประทานกับข้าวขาวเห็นไหม
ต้องไปตีความอีกมากมาย
มัน ต้องไปตีความมันมองเห็นภาพ อารมณ์ของกลอนบางทีเราได้จากอารมณ์โกรธ เวลาเราโกรธเราก็ไปเขียนกลอนมันก็จะเขียนกลอนโกรธนะมันก็จะให้อารมณ์ความรู้สึกก้าวร้าวโกรธเกรี้ยว มีรักกูกูก็จะมีรักมีเห็นหนักเอาการสถานไหนมีรักกูกูก็จะมีรักใครเอ๊ะน้ำตากูไหลทำไมลือของอาจารย์สนธิการกาญจนาถ
แต่จริงๆแล้วคนที่แต่งกลอนได้อารมณ์ที่จะแต่งกลอนได้เป็นคนจิตใจดี
ใจเย็น
มีต้องอารมณ์จิตใจด้วยก็มองภาพ
ต้องใจเย็น
ต้องใจเย็น
เป็นคนใจเย็น
แต่ว่าไม่ใช่คนใจร้อนนะถ้าคนใจร้อนทำอะไรไม่ได้หรอก
ครับผม
มันต้องใจเย็น
เพราะมันมีฉันทละมีบังคับหลายอย่าง
อันนี้ก็ได้ความรู้กับท่านผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานท่านหนึ่ง
ไม่ โอ้ยังหรอกครับยังมีผู้รู้เยอะกว่าผมเยอะแยะเลย
อยู่ม.ไหน
ผมก็รู้เพียงนิดน้อยผมอยู่ม.6 ครับ
เราจะจบไปจะไปเรียนสายไหน ครูภาษาไทยไหม
อยาก ครับผมอยากเรียนครูภาษาไทยเพราะว่าผมชอบในทางนี้ทางวรรณกรรมวรรณคดี
ก็ไม่ยากในการที่จะไปต่อ ก็ลองไปศึกษา
พยายามครับผม
เรียน ครุศาสตร์
ครับผมครุศาสตร์
ศึกษาศาสตร์ ก็น่าจะไปถูกทาง
ครับผม
เนาะ
ครับก็หวังว่าจะเป็นเช่นนั้น
อันนี้ก็มาพบปะกับหนุ่มนักกลอนนักฝันนักสร้าง ทำให้ จรรโลงโลกเกิดความสวยงามอิ่มเอมเปรมใจจิตใจไม่ใช่หมองทำให้โลกสวยงาม ในเกี่ยวกับ <laughs> ประพันธ์กลอนบทกลอนต่างๆที่มีอยู่ในตัวนะครับวันนี้ก็ ขอบใจ อรรถชัยโชติกลางนักเรียนม.6/1
ครับ
โรงเรียนสุขวันนี้ที่ไหนนะครับ
วันนี้วันที่ 17 ธันวาคม 2563
เก็บไว้เป็นที่ ระทึกที่ระลึกนะครับว่าเราเคยทำกิจการวันนี้มีจำนวนคราวหน้าอาจจะมาคิดก่อนฉับพลันปั๊บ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  เพราะว่า เก่งกล้าสามารถแล้วก็มีเขาเรียกอะไรมีคลังศัพท์ในสมองเพราะว่ามีคำไม่พจน์ติดมาค่ะมันจะคล้อยกันนะครับวันนี้ก็ขอบใจมากครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ FC ครับ